ไม่มาสักที
ถูกนานมาก
นานมากรอกันนานมาก
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อันนี้
จริง
วันนี้ก็มากินแซลมอนเนาะกรุบกรุบอะค่ะเหมือนอยู่เกาหลีเอออันนี้คือพรหมลิขิตนะคะหันมาแล้วเจอเลยอ่ะคุณแม่มามามาลอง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 อุ้ยว้ายว้ายเฮ้ยเอ๋
ช้อนช้อนเลย
ว้าย
โอ้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OnLo ก็คือวันนี้เราอยู่ที่เกษตรแฟร์นะคะ แต่จริงๆเราไม่ได้มาสองคนเนาะ
ใช่เรายังมีอีกสาม
สามสาว
สามสาว
สาวแต่ก็คือยังไง ไม่มาสักที
ถูกนานมาก
เออนานมากรอกันนานมาก
รอจนเราหิวอะเอางี้
ใช่ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะไป survey กันให้ก่อนว่ามีอาหารอะไรยังไงบ้าง
ใช่หิวไหม
หิวมาก เออ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
มาช้ามากค่ะหนู
เพิ่งเรียนเสร็จ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ชิมมาชิม
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
นั่นคืออะไรอ่ะ
หมูสโล
อุ้ยแม่กระเกดบอก
ใช่ใช่
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อันนี้
จริง
มีมอนนะคะเดี๋ยวบอกพิกัด
อ๋อพิกัด
หน่อยเออ
พิกัดอยู่หน้าร้านสหกรณ์นะคะ อยู่โซน เอ็ม สี่สิบห้า ค่ะ
นี่ก็มากินแซลมอนเนาะกรุบกรุบอะค่ะเหมือนอยู่เกาหลีเออร้านนี้ก็ปริมสั่งเมนูแอปเปิลปั่นไปนะคะ อันนี้นะคะ ได้มาแล้ว
อ่าร้านอยู่ เอ็ม สี่สิบหก นะคะ ด้านหน้าสหกรณ์ตรงประตูงามวงวานสามค่ะ ขายซานเกียน้ำสเปนนะคะ มีน้ำปั่นด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลองกิน อืม อร่อย อร่อยมาก
นี่ได้มาแล้วค่ะแซลมอนแซลมอนดอง
อร่อย
เออ
อืม อืมอูมามิ
อยากกินแล้วอ่ะ
อืม
ว้ายของแป้งมาแล้วของแป้งมาแล้วของแป้งมาแล้ว นี่ของเจนนี่ของเจนนี่ของเจนนี่ เอ้ยน่ารักอ่ะแบบอร่อยมาก
อามเป็นไงไหมคะ อร่อย อร่อย
ไอติมถั่วตัดไต้หวัน
รสมาก
เคยกินยัง
เคยแล้ว
นี่ยังไม่เคยกินแต่ว่าอยากอยากกิน
อร่อย
มาก
อร่อยมากๆเพราะว่าตอนนั้นกินที่สามย่านแล้วก็ติดใจไงอันนี้คือพรหมลิขิตนะคะหันมาแล้วเจอเลยอ่ะคุณแม่
ฟิล์มตาดีมากอะ
สุดๆน่ารักมากคุณแม่อ่ะให้กินก่อนเพราะว่าเคยกินแล้วไงต้องสัมภาษณ์คนนี้เคยยังไม่เคยกินอ่ะโชว์กล้องโชว์กล้อง เอ เอส เอ็ม อาร์ ค่ะคุณแม่ เป็นไงไหมอร่อยปะ
อุ้ย
มันอร่อยเว้ย อันนี้
อันนี้คืออร่อยค่ะ
เออล็อก เอ็ม หนึ่งหกสามนะคะ ตอนนี้สิทธิ์ค่ะ มามาเดินดูได้นะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะบูธ เอ็ม สิบหก นะคะ เป็นบูธของชมรมนิสิตชาวเหนือนะคะ ก็ทางร้านของเรานะคะ ก็จะมีขายอยู่สองอย่างนะคะ ก็จะมีข้าวปลุกงานะคะ อีกอย่างก็จะเป็นไข่ป่ามนะคะ ไข่ป่ามนะคะ รสชาติจะคล้ายๆไข่ตุ๋นค่ะ จะมีความนิ่มๆตรงกลางและขอบๆจะเป็นกรอบๆนิดนึงนะคะ
คือไข่ป่ามนะคะ ไข่ป่ามเป็นไส้ปูอัด เออ
มันมันคืออะไรไม่เคยกินเลยเอาจริงๆ
อันนี้แม่ก็ไม่เคยกินเหมือนกันเขาบอกว่า texture มันจะเหมือนกับไข่ตุ๋นแต่ว่ารสชาติมันจะเหมือนไข่เจียว
โอ้ my god น่าน่าอีสุดๆไว้คุณอเล็กซิสโผล่มาค่ะคุณแม่
คุณปริมช่วยบอกสาเหตุที่เลี้ยวเข้ามาร้านนี้นะคะ
เพราะว่าเราบ้าเหรอ
เขาพูดว่าอะไรคะ
เขาบอกว่าพี่คนสวยมาทางนี้หน่อย เราก็อดใจไม่ไหว
ปริมหันเลย
มามามาลอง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 อุ้ยว้ายว้ายเฮ้ยเอ๋
ช้อนช้อนอะไร
ว้าย โอ้
ไข่ป่ามไข่ป่าม
เป็นไงเป็นไง
หนูว่าปากไม่ใช่ไข่อะไรนะไข่ป่าม
ไข่ไข่ป่ามเออไข่ป่าม
เลิศไหม
คือ
อร่อยอ่ะ
เอาขอลองขอลองกินหน่อยแม่
โอ้หิวกันมากคือมีความแบบไข่เจียวจริงๆที่เขาบอกแล้วก็มีกลิ่นกลิ่นหอมของใบตองอะไร
เฮ้ยอร่อยเหมือนไข่ตุ๋นแต่เหมือนไข่เจียว
ไข่ตุ๋นผสมไข่เจียว
ใช่อะไรที่งงๆแต่อร่อย
อ่ะหลังจากที่เราไปเดินกันมาแล้วเนาะเป็นยังไงกันบ้างอ่ะ
อ่า enjoy เนาะใช่
บรรยากาศค่อนข้างจะร้อนนะแต่ว่าของกินแบบครื้นของกินอร่อยมาก
ครื้นสุดๆนะคะ
ราคาก็คือแบบ
เป็นกันเอง
เป็นไง
ใช่ใช่แบบเหมาะกับนักศึกษาอะไรเงี้ยหยิบฉอยใช้ได้หมดเลย
ภาพรวมภาพรวมคือเกษตรแฟร์ปีนี้เป็นไง
เลิศถูกที่สุดอะไรอย่างงี้คุณแม่
ก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ ที่เกษตรแฟร์นะทุกคน
ได้ค่ะยังไงนะคะก็อย่าลืมฝากช่องของเราด้วย STARLATIZ นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ ฉ่ำค่ะฉ่ำวาวไงแดดเกาหลีค่ะคุณแม่
เกาหลีเกาหลีช่วงหน้าร้อนค่ะ
แน่นอนค่ะคุณแม่ หน้าฉ่ำโกล ร้านอยู่ข้างๆกันมิกัด ร้านอยู่ข้างๆกับแซลมอน ใช่ไหมคะคุณแป้ง ไม่พูดเลยทีนี้
เมื่อกี้เขาบอกพี่คนสวยปริมก็เลยหันเลยเดินมาเลย ก็เลยได้กินไข่เปล่า
อ้าวไม่ใช่หนูค่ะลูก อ้าว
ไม่ใช่หนูค่ะลูกนี่ค่ะ
อ้าวคุณแม่ไม่กันซิงกันนะคะคุณลูก